ดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องนามาตามน้องแอนนา น้องแอนนางวดที่แล้ว น้องแอนนาให้แปดแปดโตเดียวห้างเดียวพี่น้องงวดนี้น้องแอนนาเพิ่นให้มาอีกแล้วพี่น้อง เราก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่าน้องแอนนาเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ นี่แม่น้องนามาตามน้องแอนนางวดที่แล้วน้องแอนนาเพิ่นบอกพี่น้อง เพิ่นบอกเลข แต่บ่มีผู้ใดซื้อนำเพิ่นพี่น้องมื้อนี้แม่น้องดาก็เลยมาตามเพิ่นฮอดบ้านพี่น้อง
เวทใช่เลย
นะเพิ่นว่าฝนฝนตกสิพาฝนตกสิพากันไปยังลูกไปเก็บเห็ดเพาะบ่
บ่ชื่อบ่ชื่อกันบ่ได้นั่นหรือไปหรือไปหาอื่น
ฮะ สิไปหาอึ่ง เออได้นะเขาจะไปหาอึ่งได้นะลูก
แล้วบอกห้องไปไปหาเมื่อนี้ชิไปหาดอกกระเจียว
อ๋อสิพาดอกกระเจียวใส่ โคกบ่
อืม
พอน้องสิพากับว่าว่าคลิปแล้วสิพากันไปหาดอกกระเจียวพี่น้อง <laughs> เล็กน้อยบ้านแมวดาอายุซ้ำนี่ก็บ่บ่บ่อยู่ซื่อๆได้พี่น้องเอ้ย
สิบปี
น้องแอนนาเพิ่นอายุจักสิบปีแล้วติลูกสิบปีอยู่ปได้ปสามบ่อ๋ออยู่ปสามมื้อนี้บ่ไปโรงเรียนติลูก
อืม
มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนปิดเทอมไป ปิดแล้วติกินข้าวไปลากินข้าวไปลูก ก็ได้ยินข่าวว่าตัวบอกเลขคนเขาเจ้าบ่ซื้อติลูก งวดนี้บอก เอฟ ซี ดูงวดนี้งวดที่แล้วบอก แปดแปดบ่มีผู้ใดซื้อพี่น้องเอ้ย
อุ้ยจะบอกวันว่าก็ลีแน่
อืม บ่เป็นหยัง งวดนี้งวดนี้เลขตัวใดงวดนี้ ตัวใดก็ลูกเลขตัวใดก็อีหลาสิบอก
เล็กหมา
เลขหมา ตัวใดก็สิบอก เอฟ ซี
โต ตัวเล็ก
ตัวสิบอก เอฟ ซี เนี่ยตัวใดก็เลขตัวใดก็ว่าใหม่ดู
หนึ่งแปด
หนึ่งแปด
เปิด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 
หนึ่งแปดกลับเป็นแปดหนึ่งเนาะตัวเอาตัวเดียวนี่นะลูกตัวเดียวนี่บ่
จักตัวใดดิ
อืมหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะสองตัวนี่น้องมันบอกแปดหนึ่งเด้อพี่น้อง น้องแอนนาบอกเลขพี่น้องงวดที่แล้วบอกแปดแปดไม่ผู้ได้ซื้อน้ำเพิ่นจักคนพี่น้องงวดนี้
แง่ แง่เขาบอกแต่บ่มีไผซื้อน่ะ
อ๋อพี่น้องพี่น้องยายเพิ่นป่วยหนักเด้อพี่น้องยายของน้องแอนนาเพิ่นป่วยหนักจักสิรอดบ่รอดพี่น้องเพิ่นอยู่กับยายแล้วกันน้าบ่าวลูกเนาะน้าบ่าวเพิ่นเพราะว่าแม่เพิ่นไปเฮ็ดงาน
มาจนมาแล้วละมาเบิดแล้วในเช้าไม่ยุยังบ่ได้มา
อืมอืม อ๋อคือญาติพี่น้องมาเบิดแล้วแม่นบ่ ยายเพิ่นป่วยหนักพี่น้องแบบว่าเอาง่ายๆว่าพี่น้อง ก็บ่ได้ก็ก็บ่คล้องทางเฮาดอกพี่น้องเพิ่นก็เลยเอิ้นพี่น้องมานะลูก
แบบ
เอิ้นพี่น้องมาเบิดแล้วแม่นบ่ มามามาครบไปเอ้ยน้องนะ
อันเช้ามีหยังบ่ได้มา
อืม
ยังเฮ็ดบัตรยังบ่แล้ว
เออน้าสาวอยู่เมืองไทยยังบ่ทันมา แต่ว่าญาติพี่น้องมาเกือบครบแล้วเนาะอืมเป็นได้ได้เป็นใหญ่ตัวไข้ไป
ไข่อยู่นิดหนึ่ง
อืมไข้อยู่นิดนึงพุ่นเนาะพี่น้องไข้อยู่นิดนึงพี่น้อง
ไปชักยาช่องเถือบแกงกอก
เออไปซักยาอยู่ในเมืองสองเทื่อแหละ ขึ้นยิ่งข่าวว่าเราเราเรา เราอัน เราเป็นหยังก่อนเมื่อเช้านี่
เรากินข้าวบ่แซ่บ
เออแล้วกินข้าวบ่ได้เลยเราอันเราช็อกเนาะ
คะแนน จนคุ้มให้กินช่องชำบวงนะนะ
อืมให้กินสองสามช้อนก็บ่กิน
แต่จะคุ้มให้กิน
อืม เราเราว่ายังไงเนาะคนป่วยแล้วเป็นหลายโรคพี่น้องอายุเจ็ดสิบกว่าแล้วพี่น้อง แม่แม่ฮักนะพี่น้องที่แม่ดาเคยไปสัมภาษณ์เพิ่นนะ
น้องหมดแล้ว
เพิ่นบ่ได้บอกเลขอีหลาติลูกเพิ่นป่วยหนักเพิ่นบ่ได้บอกเลขอีหลาติ เต้นึกว่าเพิ่นบอกเลข
เว้าก็เว้าคอย
เออเพิ่นบอกค่อยๆเว้าคือคนบ่มีแฮงติลูก เพราะเพิ่นบ่ได้กินข้าวเนาะ คือได้กินข้าวเพิ่นเพิ่นว่าวันก่อนเพิ่นเพิ่นถ่ายเนาะถ่าย จะได้ใส่แพมเพิร์สนั่นลูก
อืม
อืมแล้วน้องน้องแอน
ห้ากระทายเหมือนห้ากระทาย
เออน้องแอนนา
ห้าไก่
น้องแอนนาพี่น้องน้องแอนนาเพิ่นอยู่กับยายเพิ่นแล้วก็น้าบ่าวพี่น้องตอนนี้ยายเพิ่นป่วยหนักพี่น้อง สรุปเลขของน้องแอนนานะคะน้องแอนนางวดที่แล้วน้องแอนนาให้แปดแปดงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปดน้องแอนนาให้หนึ่งแปดตัวเดียวหางเดียวส่วนแปดหนึ่งแม่น้องดากลับให้พี่น้องพอเลขตัวเดียวหางเดียวน้องแอนนาเพิ่นก็อยู่กับยายยายเพิ่นเด้อพี่น้องยายเพิ่นบ่สบายเดี๋ยวแม่น้องดาสิพาไปเบิ่งพี่น้องเพราะว่ายายเพิ่นก็ป่วย
จะได้เดินนี้
ได้ค่ะ ยายเพิ่นก็ป่วยหนักพี่น้อง เพราะว่าญาติพี่น้องเพิ่นก็มารวมกันแล้วผู้ใดที่เบิ่งคลิปแม่น้องดาก็สิจำได้พี่น้องว่ายายยายหักแม่หักแม่พี่น้องที่แม่น้องดาไปถ่ายคลิปเพิ่นนั่น ตอนนี้เพิ่นป่วยหนักก็เพิ่นก็ เอิ้นญาติพี่น้องมาเบิ่งใจแล้วนะพี่น้องส่วนแนงน้องแอนนาหลานสาวเพิ่นบอกเลขงวดที่แล้วพี่น้อง บอกแปดแปดบ่มีผู้ใดซื้อนำจักคนพุ่นน่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นให้ตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิ่งมักกะจัดบ่มักก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใด แม่น้องดาก็เป็นแค่แนวทางพี่น้องค่ะ แนวทางหาแนวทางให้ เอฟ ซี พี่น้องแม่น้องดาก็บ่รู้ว่า เลขสิออกตัวใดก็ขอบคุณน้องแอนนาหลายๆเด้อที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี ปังๆกับน้องแอนนานะคะ เลขมันก็ เหมาะสำหรับคนที่ทุนน้อยพี่น้องเลขเพิ่นบ่หลายเลขเพิ่น แม่น้องดายังบ่ทันได้ถามว่าเลขมาจังใดไปจังใดพี่น้องน้องเพิ่นฟ้าวว่า เขาเจ้ามาขายของพี่น้องมาขายดอกกระเจียวเพิ่นว่ายายยายเพิ่นอยากกินดอกกระเจียวเพิ่นก็เลยฟ้าวแล่นไปซื้อพี่น้อง เพิ่นก็เลยฟ้าวแล่นไปซื้อดอกกระเจียวให้ยายเพิ่นพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้น้องแอนนาอาจจะมาให้โชคให้ลาภเฮาก็ได้พี่น้อง แม่น้องนาดากับน้องนิวกับน้องนาดากำลังเดินทางไปเก็บมะม่วงพี่น้อง
ก็ตกน้ำ
ไปเก็บตอนนี้กำลังเดินทางไปเก็บมะม่วงพี่น้องเพราะว่าหยังเพราะว่า อันลมมันแห้งไว้ พอเด็กหน่อยพี่น้องทางนั้นเด็กหน่อยเขาเก็บคนละถุงละถุงพี่น้องป้าได้บักหลายๆหนึ่งพุ่นนะ แม่น้องนาดาจะไปท่านงัวท่านควายพวกพี่น้องทั้งงัวทั้งควายทั้งคนพี่น้อง ว่าแต่ล่มมาเขาก็แล่นมาโลดเด็กหน่อยไม่แห้งได้หลายพุ่นนะพุ่นนะผมเด้อผมเด้อเขาได้เป็นคนทุละถุงละถุง
เข้ามา
เออ
เข้ามาเข้ามากำลัง
พอเนาเข้ามาไวพอได้พี่น้องป้าได้ลายวะลูก เก็บเลยเด็กหน่อยพอแน่จอยได้ยังจอย
ม่วง
เออพอน่ะโอ้พอน่ะอีลายก็ได้ลายเนาะตั้งก็ได้มากลายหนึ่ง อ่าตัว พอน่ะได้บักลายหนึ่งพอปูพอน่ะได้พอน่ะพี่น้องโอ้ พุ่นทางพุ่นก็ได้พุ่นนะ นี่นะบรรยากาศทางไปเก็บมะม่วงกันพี่น้องพุ่น ดูดิพี่น้อง
เด็กๆเด็ก
เด็กๆก็เจ้าเก็บไปอยู่ฝั่งนั่นพี่น้องแม่ของดาก็เลยมาอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ว่าบ่ทันเด็กน้อยพี่น้องพุ่นนะเด็กน้อยทางพุ่นพุ่นนะ ก็เจ้าเก็บกันบ่ทันเพิ่นไหมพี่น้องแม่ของดาก็ต้องมาทางนี้พี่น้อง นี่พี่น้องพวกแม่น้องดาปลูกบางผีปลูกหยังก็มาปลูกอยู่ตรงนี้พี่น้องเป็นแม่น้ำเลย แม่น้ำทะลุทั้งสองฝั่งพี่น้อง
ตอนเราอยู่
เออบรรยากาศพี่น้องเออบรรยากาศสุดยอดจริงๆเลยบรรยากาศ
ไกลมาก นี่ไงพี่ดาถ่ายรูปตรงนี้ไง
ง่ายๆตรงนี้แต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนนาดาตอนเด็กๆก็มาถ่ายรูปตรงนี้แหละ
ตอนตอน ตอนตอนนี้วันยังน้อยไงพี่ดาพี่ดาก็ใส่ชุดพี่เนี่ย
พี่น้องนี่บรรยากาศฝั่งนั้นเป็นบ้านของแม่น้องอาดาพี่น้องนั่นฝั่งนั้น
สีแดงๆแล้วพี่ดาก็จับ
นะฝั่งนั้น
ปาก
นี่อู้อากาศพี่น้องสุดยอดจริงๆเลยแม่น้องดามากมากพี่น้องกลับมาบ้านละ มากบรรยากาศแบบนี้พี่น้องเขามีผิดมีภัยพี่น้องเอ้ย
นั่นไปแล้ว
บรรยากาศสุดยอดจริงๆโอ้ยน้องงัวน้องงัวโอ้หลบทางหน่อยค่ะ น้องงัวน้องงัวน้องงัว
ตัวเล็ก เดินแบบนี้ ตัวเล็ก
นี่บรรยากาศ
ยาว ตรงนี้แหละที่มีบ้านเราสนุก
เนี่ยตอนนี้เวลามีบุญพระเวทมันยังพระเจ้าสิมาเพิ่นสิมาจัดงานอยู่นี่พี่น้องผมยังมีต้นไม้หลายพี่น้อง
ก็มีอะไร เนี่ย
เนี่ยเนี่ยจุดบั้งไฟเพิ่นว่าจุดอยู่นี่พี่น้อง บุญพระเวทเวลาจุดบั้งไฟก็มาจุดตรงนี้พี่น้องนี่ตรงนี้จะเป็น ลมแรงมากๆเลย ถ้าร้อนถ้า
นั่นไงตอนนั้นเด็กๆ
ถ้าร้อนพี่น้องถ้าร้อนก็คือเขาก็จะมามาอยู่ตรงนี้มันเย็นพี่น้องเย็นสุดยอดเลย
ไม่มีเย็น
เราเย็น พี่น้องในแม่งดาจะพาไปเก็บมะม่วงโอ้ย
ถ้ามันเอา
ฝั่งนี้ไม่มีคนเก็บพี่น้องแต่ว่างัวหลายขนาดเลย
ว่าลายกับท่านคนดอกบัว
เรา เราจะทันงัวไหมเนี่ยดูดิงัวเต็มเลยพุ่นนะโอ้
วัวกินเหมือนแล้ว
อ่าว่าแต่ล้มหน่อยหนึ่งพี่น้องมันก็โตกลงมาเลยมะม่วงกันนะคน
วัวเขาก็กินตั้งขาดเลยพี่ดา
ไม่ทันเลยเอองัวเขากินหมดเลย <laughs> น้องอดาถามว่างัวเขางัวกินได้เหรอเห็นปะน่าไม่ทันงัวเลยไหม
ก็กินเป็นกาบเลย
งัวไปกินหมดแล้วเรามาไม่ทันเลย
เขาก็บ้วนเขาก็บ้วนในมันออกไม่ใช่เขาก็
ไหน แต่งัวเต็มเลยพี่น้อง น่ะไม่มีเลยไปเก็บผุนป้าผุนไม่เก็บไม่ทันงัวหรอกไหน
ไม่เหรอ รีบไปหาเลยแบบไม่ใส่รองเท้า
ไม่ทันงัวพี่น้องเอ้ยงัวกินหมดแล้วมะม่วงหัวพี่นิวไปแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มะม่วงมะม่วง
ไหนอุ้ยเอามะม่วงหล่นพี่น้องพี่ดาเอามะม่วงหล่น
โอ้เยอะมากแม่ดูตรงนั้นดิโคตรเยอะ
เอาเอามะม่วง
พี่นิวไปหาแกะตรงนู้นไม่กลัววัว
เอามะม่วงที่เอามะม่วงที่หล่น ไม่ทันงัวหรอกงัวเยอะมากๆเลยเพราะว่างัวแถวบ้านแม่องดาเขาปล่อยพี่น้อง ปล่อยพอล่มหน่อยนึงพี่น้องล่มหน่อยนึงมันก็ตกลงมาเลยมะม่วงสุก
แม่ แม่คะ
นะ
และคนเลี้ยงอยู่ไหน
เต็มเลย คนเลี้ยงเขาปล่อยไงลูก ปลาผักกระไดลายปลาแบงได้แม่เนี่ยปลาพี่น้อง เบิ่งได้เบ้นปลาเบ้นปลาเบ้นจนหาม
จนหา รถดีเด้อ
ได้ลายเลยมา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 ปลาตัว
ง่วงง่วงจะไหลกินรถ
งัวจนไหลกินไปเก็บบักม่วงพี่น้อง <laughs> งัวจนไหลป่าในป้าพี่น้อง
เล่นให้เรานะ
พากันหาบักม่วง ปลาได้ทั้งกระสอบได้ทั้งถุงปลาเก็บคือสิลายขักเนาะ
โอ้ยมือเศร้านี่อีทิพเอามือจนแป้กระสอบ
นะมาเก็บในวัดป่านะลูก อืม
มันตื่นแต่เด็กๆ
เออมันเติร์ดเลิกไปเก็บเนาะบ่ทันงัวเนาะงัวก็หลายเนาะ
ไปทันงวด
งัวก็หลายคนก็หลายเด็กน้อยก็หลาย
ทางในจะเต็ม
ข้างในจนเต็มนะลูกแนมเข้าเข้าไปพอล่มแล้วมันก็แนมเข้าไปมันนั่นเลยเนาะมันเต็มคือจีกองกัน
ก็อยู่พากันเก็บ